สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่า เรื่อง โดนขโมยฝรั่งนะครับฝรั่งขโมยของ ขโมยเป้ที่ ที่ทำงานนะที่ร้านนะครับ ขโมยเป้ที่ร้านที่ทำงานเมื่อ วันเสาร์ เสาร์ที่ ที่ผ่านมาเสาร์วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกอ่ายี่สิบหกนะครับเสาร์วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมา มีฝรั่งนะครับมันมามาขโมยของเข้ามาขโมยของในร้าน ขโมยของในร้าน ขโมยกระเป๋าเป้ของตะคั่งไปนะครับ ขโมยกระเป๋าเป้มันขโมยกลางวันแสกๆเลยนะพอดี มันเป็นช่วงกลางวันที่พวกเรากำลังเตรียมของเตรียมทำงานกันอยู่นะครับก็ตะคั่งก็ล้างตู้เย็น ตู้เย็นตรง ทางเดินที่อยู่ระหว่างหลังร้านกับ ทางออกหน้าร้านอยู่นะ ทางออกหน้าร้านแต่ทีเนี้ย ไอคนเนี้ยมัน ไอฝรั่งคนเนี้ย มันมา เข้าทางหลังร้านนะครับพอดีมีเพื่อน ที่ทำงานด้วยกัน ขับรถ ออกไปซื้อของนะครับตรงมันเป็นที่จอดรถตรงหลังร้าน มันขับรถออกไป ออกไป เพื่อนขับรถออกไป ซื้อของมันก็เลยไม่มีรถ จอดขวางประตูหลังไว้นะครับแล้วก็ประตูมันก็แง้มนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ล็อก ก็คิดว่าทุกคนอยู่ในร้านกันจะไม่มีใครมาขโมยของ ก็ ก็เลยไม่ใส่ใจทีนี้ ไปดูกล้อง ซี ซี ที วี ไอ้ฝรั่ง ไอ้ฝรั่งที่เป็นหัวขโมยเนี่ยที่มาขโมยของเนี่ยมันเข้ามาข้างหลังร้านนะครับขั้นแรกมันเดินผ่านร้านไปแล้วไป ไปผ่านกล้อง ซี ซี ที วี ร้าน ร้าน เพื่อนที่ทำ อ่าคาเฟ่เพื่อนฝรั่งนะครับคนฝรั่ง ใกล้ๆกันแกเอากล้องมาให้ดูได้หน้ามันชัดอยู่หน้าเหมือนปีเตอร์เขา หรือว่าเจเรมี่คายนี่แหละนะ มันไปแล้วก็ไปล้อมๆไปเลาะดูว่าไม่มีคนเดินมาข้างหลังเป็นอ่าข้างหลัง ข้างหลังถนนหลังร้านนะครับคนจะไม่ค่อยเดินมากเท่าไหร่ขณะกลางวันวันเสาร์นั้นเนี่ยเออไม่ค่อยมีคนเดินมันมันดูมันทำท่าแกล้งเดินคุยโทรศัพท์ มาแล้วก็เข้าประตูหลัง ที่ประตูหลังมันจะมีบันไดบันไดหนีไฟ ขึ้นไปห้องน้ำได้ชั้นสองได้ขึ้นไปนะครับไป ด้อมๆมองๆไปขโมยได้กระเป๋าไนกี้อันนึงมา กระเป๋าไนกี้ในนั้นไม่มีอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นกระเป๋าเก่าของพวก เอ่อ ของพวกที่มากินแล้วไม่จ่ายพวกขี้คุกนะออกจากคุกมาแล้วมากินแล้วไม่จ่าย เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว Morning แล้ว ก็โดนเอ่อ โดนลูกค้าที่มา ใช้บริการในร้านแหละ ต่อย จนตำรวจมามันก็ทิ้งกระเป๋าเป้ไว้ให้ดูต่าง ต่างหน้าใบหนึ่ง ทีเนี้ย มันก็ได้กระเป๋าเป้ไปนั้นกันไประหว่างนั้นที่ตะกั้งตะข้างกำลังล้างตู้เย็นอยู่ก็นึกขึ้นได้ว่าทำน้ำแกงมัสมั่นไว้แล้วยังไม่ได้ใส่น้ำมะขาม ก็เลยจะขึ้นไปเอาที่ชั้นสองก็ไปเจอกับมันที่ไอ้ตรง ตรงบันไดหนีไฟเอ้ยตรงบันไดลงทางลงหนีไฟหลังร้านพอดีอ่ะก็เราก็นึกว่าเป็นลูกค้า ไอ้มันพายเป้สีดำเอ๊ะมันเป้เหมือนเป้ที่ร้านนี่หว่าแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรทำไมมันเหมือนของเก่าที่ร้านแต่ก็ไม่ได้เอะใจก็ถามว่าเอ้า you come wrong way เหรอนึกว่ามาเข้าห้องน้ำแล้วลงผิดทางบอก yeah come wrong way แล้วมันก็บอกว่างั้นแต่ทางออกอยู่ทางนี้ ไอ้ตรงทางออกที่เราทำงานอยู่เราก็นึกว่าเป็นลูกค้าก็ไม่ได้เอะใจนะครับ ก็บอกทางออกให้มันเสร็จสรรพเลยก็ชี้ทางออกให้มันบอกให้ไปออกทางออกข้างหน้าร้านอยู่ทางนู้นมันเดินไปแล้วไอ้ตรงระหว่างทางออกข้างหน้าร้านน่ะมันจะมี ราวแขวนสำหรับแขวนกระเป๋าแขวนเสื้อ ทำงานนะครับก็ตะข้างก็แขวนเป้ ไว้ตรงนั้นทุกวันเพราะมันอยู่ใกล้ถ้าใครมาก็มองเห็นไม่มีใครเอาได้แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ว่าไอ้หมอนี่มันเป็นขโมย มันก็ขโมยมันก็หยิบเป้ ตรงนั้นมีเป้สองอันของพนักงานคนซีเรียหนึ่งใหม่สวยมันไม่เอามันเอาเป้เก่าๆ ในนั้นมีเงินสดอยู่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยปอนด์นะครับ อ่าเงินสดไม่ได้เอาไปใส่ธนาคารคืนไว้ กดเงินมาไว้ กดเงินมาไป holiday เมืองไทยเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เอาไปใส่คืนธนาคารไว้นะครับเงินสดได้เงินสดไป สามถึงสี่ร้อยปอนด์ นะครับมันหยิบแล้วก็เดินออกไปชิวๆเลยทุกคนในร้านก็คิดว่ามันเป็นลูกค้า เอ่อกว่าจะรู้ตัวก็เอ๊ะกระเป๋าทำไมมันกระเป๋าคล้ายๆของเนี่ยพนักงานในร้านนะครับ ทำไมกระเป๋าคล้ายๆของตาข้างแต่ก็ไม่ได้เอะใจเอะใจกันเพราะว่ามันหน้านิ่งมากเลย อ่า <coughs> มันหน้านิ่ง ก็ทีนี้ก็เลย พอนึกขึ้นได้อ้าวกระเป๋าหายปรากฏว่ามันได้เงินไปสาม ถึงสี่ร้อยปอนด์ เพราะว่าหยิบออกมาใช้ไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้นับเงินนะครับเพราะว่า ใช้แต่เงินใช้แต่บัตรรูดเอา อ่าได้บัตรเอกสาร ประจำบัตรประชาชนใบขับขี่ทั้งไทยทั้งอังกฤษ บัตรเครดิตบัตรเดบิตได้ไปหมดเลย อ่ายังดียังอายัดบัตรเครดิตที่นี่ทัน บัตร เอ ที เอ็ม เมืองไทยก็ไม่รู้อายัดยังไงมันไม่มีเงินในนั้นหรอกเพราะเราไม่ได้ใส่ไม่ได้ทิ้งเงินไว้ในบัญชี อ่า ทีนี้ ก็ แจ้งตำรวจ ตำรวจมาแล้วนะครับทีนี้ก็เลยโพสต์ใน Facebook มีคนมาเม้นว่าไอ้หมอเนี่ยเป็นหัวขโมย มันเคยขโมยของ มันเคยเข้าไปขโมยของที่ร้านไทยแถวเซาท์พอร์ตทิว แถวเซาท์พอร์ตมาแล้วนะครับเมื่อปลายเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือน มิถุนากรกฎาอ่าเป็น หัวขโมยมืออาชีพมิน่ามันถึงเป้าหมายคือร้านอาหารไทยนะครับ ร้านอาหารไทย มัน มันมืออาชีพเข้ามาแบบหน้านิ่งมากเลย อ่า หน้านิ่ง Morning หน้านิ่งแล้วก็ เอ่อ ไม่กระโตกกระตากขโมยเป็นอาชีพ ได้เงินไปเยอะซะด้วยนะครับ ตอนนี้แจ้งตำรวจแล้ว ส่วนใน Facebook นี่ ยอมเสียเงินยิงแอด ตามล่ามัน นะครับ ตามล่ามันจะไม่ให้มันต้องมีญาติพี่น้องมี อาจจะมีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่แหละ หรืออาจจะมีเพื่อนสนิทสมัยมันเรียน มันต้องเจอสักคนแหละ ยิงแอดทั่วเฟซ ทั่ว ยู เค เลย ทั่วอังกฤษเลย ถ้าใครเจอ เดี๋ยวจะ ลง YouTube ด้วย เอาให้มัน รู้ว่ามันเป็นคนยังไงเลย ญาติพี่น้องมันเห็นนะ ตอนนี้ตำรวจก็ลงโพสต์แล้ว มันต้องโดน นะครับ อ่ามันต้องโดน ไอ้คนนี้ ก็หวังว่าจะได้แต่เอกสารคืนเงินมันคงไปกินเบียร์สบายใจเมาซะเมาซาอยู่แถวไหนแล้วมั้งป่านนี้ นะครับ ตะข้างโดนขโมยกระเป๋า ในประเทศอังกฤษนะครับ ขโมยกลางวันแสกๆขณะทำงานอยู่ในร้านเลย อ่ามันได้ ได้กระเป๋าเงินได้เอกสาร และอีกอย่างก็มันได้ผ้าขาวม้าสุดรักตะข้างไปด้วย ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ครับรอแต่ตำรวจไล่จับมันส่วนเราก็ โพสต์เลย ขอให้คนแชร์ทั่วเกาะอังกฤษนี่แหละตอนนี้มีคนแชร์เยอะแล้ว แชร์ไป อันนี้แหละถ้ายิงแอดไว้แล้วได้แชร์สักร้อย ก็คงได้เจอมันนะครับมันต้องโดน โดนสังคมทางโซเชียลลงโทษไอ้ฝรั่ง พวก ขี้ขโมยงานการไม่ทำเนี่ย อ่าต้องไปนอนกินข้าวแดงในคุกสัก สามสี่อาทิตย์ นะครับเอ่อเดี๋ยวนี้ไอ้ ไอ้ อังกฤษนะมันอยู่ยากนะครับ โจรขโมยชุม ไม่เว้นแต่ละวันตำรวจนี่โพสต์ตามหา โพสต์ขอความช่วยเหลือจากโซเชียลนี่ไม่เว้นแต่ละวันเรื่องพวกขโมยของ นะครับฝรั่ง ฝรั่งนี่แหละขโมยหัวตัวขโมยตัวดีเลย ขโมยของ ชาวบ้านชาวช่องเขา อ่าพวกฝรั่งขี้เกียจ ไม่ทำการทำงาน อ่ามันอาจจะขโมยคนอื่นเขาอาจจะไม่สนใจแต่ตะข้าง ยอมเสียเงินซื้อ ad ยิง ad แม่งเลย นะ ไม่ยอมปล่อยให้มันได้ไปแบบสบายสบายใจแล้วเดินใช้เงินแบบสบายใจหรอกต้องมีคนใช้ Facebook สักคนอ่ะถ้าใครเห็นใน Facebook ก็ช่วยกันแชร์นะครับถ้าใครอยู่อังกฤษ อ่าขอบคุณครับ